วันนี้วันที่ 27 เดือนกันยายน 2565 ขณะนี้ก็ได้มาทัศนศึกษาที่วัดป่าภูผาสูง อำเภอสูงเนิน จังหวัดนครราชสีมา ที่เห็นอยู่นี้ก็เป็นผาต้านลม
ผาต้านลม
เป็นผาต้านลมก็มีทิวทัศน์เป็นภูเขา ภูเขาหิน อันนี้ก็มีหลวงพ่อบูมจัตตมาโล หลวงพี่ประเวศสุขิโต หลวงพ่อแดงฐานะจาโร แล้วก็หลวงพี่เทียมทิวังกโร พระชรสิทธิ์ โยมสากล อันนี้ก็กำลังเดินชมทิวทัศน์ วันนี้ฝนก็ตก อากาศดีร่มรื่น ฝนตกมาเย็นสบาย ก็ถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งของอำเภอสูงเนิน จังหวัดนครราชสีมา ที่เห็นอยู่นี้ก็เป็นเขตอำเภอปากช่อง อำเภอสีคิ้วอะไร มันเป็นเทือกเขาที่รายล้อมรอบกันไปทั่วเลยติดต่อกัน เป็นแหล่งท่องเที่ยวน่ามาทัศนศึกษา และชมทิวทัศน์หลายสิ่งหลายอย่างด้วยกัน แล้วก็มีพระธาตุด้วย พระบรมธาตุเจดีย์ด้วย เป็นที่สักการะบูชา หลวงพ่อจะขึ้นไปบนนู่นนี่หลวงพ่อบูม ฮะ นั่งรออยู่นู่นนะ <laughs> ลมเป็นลม หลวงพ่ออายุ 90 ปีแล้ว ยังอุตส่าห์มาด้วย อันนี้เป็นผาต้านลม นี่ก็จะเป็น มองลงไปก็จะเป็นเหวลึกเป็นผาสูง เนื้อที่ก็หลายไร่ด้วยกัน เป็นผาต้านลม พี่เวทต้องมีของมากันเด็กนะพี่เนาะ
มีของกัน
มีของกันหน่อย ถ้ามีของกันเนาะ มันมีของกันก็เป็นผาเนี่ย สูงหลายเมตรเหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็นรอยต่อของพี่ รอยต่อของอำเภอสูงเนินกับอำเภอสีคิ้วหรือเปล่าเนาะเนี่ย อำเภอสีคิ้ว เป็นภูเขาล้อมรอบเลยนะครับ ต้านลม ต้านลม ผาต้านลม อันนี้ก็เป็นทางขึ้น เป็นหิน เป็นเขา หลวงพ่อแดงมา หลวงพ่อแดงไป หลวงพ่อแดงไป ไปไหว้เจดีย์ก่อนหลวงพ่อ ไปไหว้สักการะเจดีย์ก่อน ฮะ